ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลที่แบบโควต้าเขาก็ยังมีอยู่แต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพลาดไปก็คือคุณไผ่ลิกคุณจำได้ไหมของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะคือวินาทีสุดท้ายเลยนะคะหลุดนะคะจากโควต้ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่วางกันไว้ตอนนั้นเนี่ยนะคะพอไปถามร้อยเอกธรรมนัสว่าถ้ามีการปรับครม.จริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ
ยังจะได้โควต้าเดิมอยู่ไหมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พูดเลยบอกว่า ไอ้ข่าวปรับครม.ได้ยินมาตลอดเลยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีการคุยกันและก็ไม่มีใครทราบว่าจะมีการปรับครม.ในตำแหน่งไหนแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วหรือยังในการปรับเปลี่ยนส่วนข่าวที่ก็ลือกันหนักมากในวันสองวันนี้ว่าประชาธิปัตย์เขาจะมาร่วมรัฐบาลด้วยร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าอันนี้ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยนะคะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกันว่าต้องเสียตำแหน่งรัฐมนตรีของโควต้าพลังประชารัฐให้กับประชาธิปัตย์ไหมแต่ย้ำว่าเก้าอี้ของรัฐมนตรีพลังประชารัฐยังคงมี4ที่เท่าเดิมส่วนตำแหน่งของร้อยเอกธรรมนัสจะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้เจ้าตัวก็ยังไม่รู้แต่ยืนยันความเหนียวแน่นของพรรคร่วมยังรักกันเหมือนเดิมค่ะนายกรัฐมนตรีให้เกียรติกับพรรคร่วมรัฐบาลในการให้ตำแหน่งโควต้ารัฐมนตรีซึ่งตอนตอบคำถามเนี่ยนะคะนักข่าวก็ไปจับอารมณ์ร้อยเอกธรรมนัสบอกเฮ้ยท่านก็ดูยิ้มแย้มนะท่านก็ดูไม่กังวลอะไรนะคะตอบแค่ว่าไม่ทราบไม่รู้ไม่ทราบไม่รู้เอาลองไปฟังเสียงท่านตอบดูค่ะ
พวกรัฐมนตรีพูดคุยอะไรกัน
ไม่ได้ยินครับ
แต่ว่าในกลุ่มรัฐมนตรีอะไรก็ไม่ได้พูดคุยกัน
ไม่มีใครทราบเรื่อง
ตรงนี้มองว่ามันถึงเวลาเหมาะสมหรือยังคะหรือมันยังไวไปช่วง6 เดือนที่
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีเคยบอกว่าให้รอในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคุณไผ่อะค่ะใกล้หรือยังคะเห็นบอกเร็วๆนี้
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้เรื่อง
พรุ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ในพรรคพลังประชารัฐยังไม่มีการปรับไม่มีการเคลื่อนไหว
ไม่มีมีแต่เพิ่ม
ได้ยินข่าวพรรคประชาธิปัตย์จะเข้ามาร่วมรัฐบาล
ไม่ทราบครับ
ตรงนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
ไม่ทราบครับ
ตำแหน่งให้พรรคประชาธิปัตย์ด้วยหรือเปล่า
อ๋อไม่ทราบครับ
โควต้าของพลังประชารัฐจะยังอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมมีเพิ่มมาอีกหนึ่งที่
เก้าอี้รัฐมนตรีเกษตรยังเหมือนเดิมไหมคะ
ไม่ทราบครับ
แต่ว่าถ้ามีการปรับครม.ก็คือพลังประชารัฐคือเพิ่มมาอีกหนึ่งก็คือเป็น4เลยใช่ไหมคะ
ก็คือโควต้าเดิมครับ
โควต้าเดิม
ก็
แต่ว่า
ของคุณไผ่
พรุ่งนี้คือคุณไผ่นี่คือจะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทราบครับ
แสดงว่าของเรายืนยันว่าของเราเหมือนเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ของเรารักกันเหมือนเดิม
นับนิ้วไม่ทราบ <laughs> ไม่ทราบนี่เกือบ5ขึ้นไปนะ5 6ไม่ทราบเลยนะคะแต่ว่าที่ท่านบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้เรื่องเนี่ยหมายถึงว่าวันพรุ่งนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยกรณีนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐว่า ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีหรือไม่นะคะแล้วก็ยืนยันว่าพรรคพลังประชารัฐยังคงให้ตำแหน่งรัฐมนตรีกับไผ่ลิกซึ่งถือว่าเป็นโควต้าของพรรคดังนั้นการปรับครม.ในครั้งนี้พรรคพลังประชารัฐไม่มีปรับลดแต่จะมีปรับเพิ่มเพราะว่าโควต้าของเขา4ที่ใช่ไหมคะแต่ว่าคุณไผ่ลิกเนี่ยขาดคุณสมบัติไปเมื่อคราวที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังคิดว่าอีกหนึ่งที่ก็ยังเป็นของประชารัฐพลังประชารัฐอยู่
พลังประชารัฐนะฮะ <coughs> ไปถามอีกท่านหนึ่งฮะพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะครับบอกว่าเอ้ยมีข่าวเนี่ยเห็นไหมนักข่าวก็ถามทุกคนนะท่านผู้ชมฮะหลายคนบอกเอ้ยจะปรับจริงไหมวันนี้นักข่าวก็ถามกันหมดอ่ะคิดละกันว่ามันมีกระแสหรือเปล่าวะนะก็ไปถามของพลัง
ค่ะ
<coughs> ประชารัฐมีสัญญาณยังไง ท่านก็ยิ้มให้นะแล้วบอกว่าเรื่องนี้ไปถามนายกนะครับส่วนโควต้ารัฐมนตรีของคุณไผ่ลิกมีการส่งสัญญาณว่าจะปรับไหม พลตำรวจเอกพัชรวาทบอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะส่วนที่ประชุมในการประชุมครม.เลยเนี่ยมีส่งสัญญาณหรือยังจะปรับครม.ตำแหน่งนี้ไหม พลตำรวจเอกพัชรวาทก็บอกยังไม่ได้คุยกันทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายกแล้วยังไม่ได้ส่งสัญญาณนะฮะ
ค่ะด้านของพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมคะพรรคประชาธิปัตย์ที่มีบอกว่าโอ้โหจะถูกดึงมาร่วมรัฐบาลเนี่ยแล้วก็มีชื่อคนนี้เข้ามาด้วยคุณราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดบอกว่าเอ้ย เรื่องจริงเหรอคือไม่เห็นได้ยินข่าวเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแหล่งข่าวมาจากที่ไหนต้องไปถามคนปล่อยข่าวค่ะเพราะว่าในพรรคเองยังไม่ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้เลยประชุมกรรมการบริหารพรรคประชุมกันระหว่างสสกับกรรมการบริหารพรรค ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันไม่อยากให้มีการรายงานข่าวแบบนี้เลยเพราะว่าจะทำให้เกิดความเสียหายได้เรื่องร่วมรัฐบาลคือเรื่องใหญ่แล้วก็มีกระบวนการกลไกภายในพรรคที่ต้องมีการพูดคุยกันเป็นอำนาจของกรรมการบริหารพรรคและสส ซึ่งที่ผ่านมายังไม่ได้มีการหยิบยกมาพูดคุยกันเลย พรรคทำหน้าที่ฝ่ายค้านจะทำให้เต็มที่และช่วงนี้มีการอภิปรายทั่วไปทางการเมืองเนี่ยนะคะความเป็นสถาบันการจะมาเป็นมวยล้มต้มคนดูไม่มีใครเขาทำกันเพราะว่าประชาชนเนี่ยกำลังจับตามองอยู่ตลอดและในฐานะกรรมการบริหารพรรคคนหนึ่งนะคะก็ยืนยันว่าไม่มีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะคะก็ยืนยันว่านายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคก็ไม่ได้มีการคุยกับใครทั้งสิ้นในเรื่องของการที่จะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะคะ
ฮะ อ่ะไม่มีนะครับท่านผู้ชมหมายถึงถามรัฐมนตรีแล้วไม่มี
ค่ะ
ก็เหมือนที่พูดมาตลอดเดี๋ยวเวลามันก็เฉลยตัวเองเองแหละครับ